ของจริงมันมีอยู่นี่ต้องมาสอนมันมันไม่ยอมรับกิเลสไม่ยอมรับ ต้องสอนมันหนักเข้าไปเรื่อยฝึกมันหนักเข้าไปนี่ เป็นต้นชอบอะไรมันอย่าไปเอาให้มัน ก็เหมือนว่า กินนี่จะเอาองค์มันตินมันตรงมันตินมันกินไม่ต้องกินมันแหละนั่นเนี่ย มึงอยากกินแล้วไม่ต้องกินให้มึงเลยนี่ฝึกว่าไปสิ กาแฟกาแฟมึงกินแล้วไม่ต้องกินให้มันเลย นี่เราก็ฝึกใจ ไม่ใช่เขาอะไรมาฟาดสวาปามสวาปามเนี่ย มันจะไปรู้อะไรเนาะ นั่นแหละนี่วิธีฝึกตนทรมานตน เป็นอย่างนั้น นี่ก็เริ่ม สอนใจเข้าไปฝึกเข้าใจเข้าไปนะ ทำให้เห็นโทษเห็นภัยได้ทีนะ นี่แค่อดอาหารไม่ได้ แล้วจะไปทำอะไรได้ล่ะนี่นะ แค่นี้ทำไม่ได้อดไม่ได้นะ ตายแล้วที่นี่นะ <laughs> นั่นแหละ ทั้งฝืนฝืนมัน ฝืนให้มันได้ โลกทั้งโลกอยู่หมดเลยไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ติดในเรื่องราคะเท่านั้นเองนั่น พวกแมลงวันพวกยุงมันยังผสมพันธุ์กันเห็นไหม เห็นไหม แมลงวันแมลงวี ยุงมด แน่ เห็นไหมนะ
ทุกอย่างสัตว์ทุกอย่างเลยครับหลวงพ่อ
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
อาศัยการสืบพันธุ์
เขาเรียกว่า สัตว์ที่เคลื่อนไหวไปมาได้นี่ท่านเรียกว่ามีวิญญาณถือครอง วิญญาณตรงนี้มันสิ้นกิเลสก็ต้องเอาสังขารที่ไปอยู่ในผสมพันธุ์กันให้มันนี่เราเหมือนกันมนุษย์นะโอ้ ใจดวงนี้มันลุ่มหลงไปเองนั่นมันรู้อะไรทีนี้ มันถึงจะถอนเรื่องนี้ได้ ถ้าไม่รู้มันก็ถอดถอนไปได้ เพราะมันไม่รู้เนี่ยไม่เห็นโทษนะ มันรู้เราก็เห็นโทษมันโทษเราเห็นโทษมันก็ถอดถอนนี่สินะ นั่นที่แท้เอาร่างกาย ไปสมพันธ์กันเองนั่น ใจมันต้องการปรารถนานั่น นี่ใจดวงนี้มันสิ้นกิเลสไปตายก็เป็นวิญญาณก็เล่นเลยนั่นไหม แต่วิญญาณผสมพันธุ์นั้นรู้ไหมมันมองตากันก็สำเร็จกันแล้ว พวกวิญญาณน่ะนะมันชอบพอกันเห็นไหม อย่างเทวดาเนี่ย
อืม
มันมองตากันยิ้มให้กันเออสำเร็จความใคร่ไปแล้วนั่น มันไม่
อย่างนั้นเลยฮะหลวงพ่อ
อ่ามันไม่ได้เอากายมาสัมพันธ์เหมือนมนุษย์นะ
ความเป็นทิพย์
อ่า นี่แหละ ถึงบอกวิญญาณยังไม่สิ้นกิเลสราคะอยู่เนาะ ตัณหายังไม่สิ้นราคะขึ้นเมื่อตายไปแล้วมันก็มองตากันปั๊บยิ้มให้กันพอใจกันแล้วเนี่ย เกิดมีลูกแล้วตั้งครรภ์แล้วมันว่านั่น
อย่างนั้นเลยฮะ
นะ <laughs>
มีมีลูกได้เลยครับ
นี่
โอ้ถ้าจะมีไม่ได้
เทวบุตรเทวดา
นะ นั่นแหละมันสืบพันธุ์กันไปเทวดานั่นเห็นไหมล่ะ โอ้นี่แหละจึงบอกโอ้ยตายเลยตายเลย ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เทวดายังเมามัน ลุ่มหลงเมามันเห็นไหมล่ะ นี่อย่างนั้นแหละ เทวดาไม่มีร่างกาย แต่ใจมันสัมผัสสัมพันธ์กันเข้าใจสัมผัสสัมพันธ์กัน มนุษย์และสัตว์มีร่างกายนี่เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์แล้วนี่ เห็นไหมล่ะทุกข์เพราะกลัวพลัดพรากทุกข์เพราะกลัวตายจากกันเห็นไหมล่ะ ทุกข์เพราะไม่มีเงินไม่มีทองทุกข์เพราะไม่มีรถมีบ้าน ทุกข์เพราะไม่มีอยู่มีกินนั่น ใจนะทุกข์นะร่างกายไม่ได้ทุกข์นะทีนี้นั่นนี่สอนใจเข้าไป มันจึงจะเห็นโทษเห็นภัยนั่นแหละ นี่เราเอาร่างกายนะทำทุกอย่างเอาร่างกายทำโอ้เรามาเกิดเป็นคน ไม่น่าพระเจ้าถึงลงมาเกิดในโลกมนุษย์ตรัสรู้ธรรมโลกมนุษย์ นั่นท่านเลยรู้ว่าโลกมนุษย์เป็นสัจจะความจริงทำได้ทุกอย่างมีเครื่องไม้เครื่องมือทำได้ทุกอย่าง นั่นเห็นไหมล่ะ เป็นมนุษย์อ่ะ มีร่างกาย มีหน้าตามีแขนมีขามีตัวมีตน แต่ท่านพูดผีปีศาจเป็นเทวดาวิญญาณเป็น อันนี้ทำอะไรได้ความรู้สึกรู้นึกรู้คิดรู้ร้อนรู้หนาวแต่มันทำไม่ได้เห็นไหมล่ะ อ่ะ มันจะเอาร่างกายที่ไหนไปทำมาหากินจะเอาร่างกายที่ไหน ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน มันก็ใจมันสัมผัสสัมพันธ์กันนั่นเห็นไหมล่ะ อ่านะ นั่นเขาเรียกปัญญามันสอนใจเราก็รู้เห็นตามปัญญาแหละทีนี้ อ่า มันก็ถอดถอนกิเลสได้แล้วนะ นี่ต้องอาศัยสติใส่สมาธิยังมีปัญญาเกิดขึ้น ถ้าเราสติจะมีสมาธิได้ยังไงจะมีปัญญาได้ยังไงจะนั่งหลับหูหลับตาเฉยๆนั่นแหละ นะสติเราขาดเนี่ยจะเป็นสมาธิได้ยังไงนะ ก็ไม่มีปัญญานะสินะ นี่เป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อนะนี่
อย่างอย่างเทวดาที่ว่า รักกันแล้วก็มองตากัน
เออมองตาละยิ้มให้กัน
ก็พวก
แค่นั้นเลย
มันก็สำเร็จความใคร่แล้ว
แค่นั้นเลยเลยครับ
แค่นั้นแหละเทวดาน่ะมันจะเอาร่างกายที่ไหนไปเสียดสีกันหรอ
แล้วแล้วลูกที่เป็นเทวบุตรอย่างนี้ก็มาจากมนุษย์ที่ตายใช่ไหมครับอื
เออนี่แหละพวกนี้แหละ
ม
พวกนี้แหละ นั่นนั่นแหละมันเป็นเรื่องลึกลับยังบอกอยู่
อืม ครับอืม
เป็นเรื่องอัศจรรย์
เออ
ยากเกินกว่าคนธรรมดาจะรู้ยังบอก
ใช่ครับ
เนาะ
อันนี้จริงเลยครับ
แต่จริง
นะ ยากกว่าเกินคนธรรมดาจะรู้จะเห็นยังบอกนี่เรารู้เห็นมาเพราะอะไรเนี่ยโอ้เพราะบุญเราทำมา
อืม
ปัญญาเราสร้างมามากมายบารมีเราสร้างมามากมายเราจึงรู้จึงเห็น
อืม ครับครับ
นั่นนี่น่านะพุทธเจ้าจึงบอกว่ายาก ยากเหลือเกินที่มนุษย์จะรู้จะเห็นได้ เห็นแต่แค่เพียงผิวเผินข้างนอกข้างในมองไม่เห็นเลย
อืม
เหมือนเรามองไม่เห็นตับไตไส้พุงเรานั่นแหละ
ใช่ครับ
แน่
ใช่ครับ
แค่
มันก็อยู่
มันมอง
นี้ก็ไม่
ในกาย
ด้วยตาเนื้อ
เห็นนะ
เราเนี่ยแต่เราทำไมไม่เห็นมันตับไตไส้พุง
มองด้วยตาเนื้อมันมองไม่เห็น
เราก็เห็นแต่เนื้อหนังสิ
ใช่ครับ
นั่น นะ เห็นได้ยังไงล่ะนั่นมันต้อง
ก็เหมือนเอาผ้าห่มคลุมไว้ก็ไม่เห็นนะ
โอ้แล้วไปเลยล่ะทีนี้
เห็นแต่ข้างนอก
เห็นไหมล่ะ
วิญญาณมันก็กินของมาได้ ครับ
วิญญาณมันกินทิพย์มันหิวมันคิดมันก็อิ่มแล้วนั่น
ผี อืม
ทิพย์ที่เราทำไว้นี่นะอาหารนั่นนี่นะท่านเลยเป็นหาที่ทำบุญใส่บาตรนี่
อืม
เป็นอาหารทิพย์นะไปอยู่บนวิมานกันเราสร้างโบสถ์สร้างศาลาหรือสร้างอะไรสาธารณประโยชน์มันเป็นวิมานทิพย์วิมานแก้ววิมานทองนั่นรอเราอยู่นู่น
อืม อืม
บนสวรรค์นั่นนะ แต่เราก็ยังมีทุกข์อยู่เนี่ย ทุกข์ไม่อยากมาเกิดมนุษย์เพราะว่าเสวย ไอ้ทิพย์อยู่ไม่อยากไปไหนถึงเวลาสิ้นบุญก็ลงมานั่น ทุกข์ไหมเนี่ย นี่สิ้นบุญมนุษย์เกิดมาเป็นคนแล้วไม่อยากตายอีกที่นี่ก็ทุกข์มาเพราะไม่อยากตายอีก นั่น มันหมุนเวียนเห็นไหม อ๋อ ว่าโอ้ยใจมันใจมันลุ่มหลง
เป็นเช่นนั้น
ถ้าอย่างคนที่เคยเป็นเทวดามาแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็
อีก
มาสร้างบุญบารมีแต่ก็มีทำ ความชั่วแน่นะครับ
อืม
ป่านนี้ก็กลับไปที่เก่าได้อยู่แล้วครับเพราะบุญหนหลังมาครับ
อืมถ้าบุญเก่ามันมี จะมาสร้างกรรมใหม่ไปไม่ได้
ไปไม่ได้โอ
อ่า
้
ถ้าไม่ถึงกับชั้นที่หกที่ ห้าที่มันได้ถ้าทำกรรมหนักลงมา ลงนรกเลย
โอ้
นั่นนับหนึ่งใหม่แล้วนะไป
นับ
อืม
ถึงเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งไม่ถึงสิบสักทีนะ
นับหนึ่งใหม่เลยแล้วบุญเก่าที่เคยทำไว้ก็
มันก็หนุนอยู่แต่ยังไม่หมด
อืมต้องไปใช้กรรมใหม่
มันต้องมาใช้กรรมเขามาสร้างบารมีอีก
อืม
แต่พูดพุทธเจ้าถึงให้เรามีศีลห้าไง
ครับ
ครับ
ถ้าผู้ไม่มีศีลห้าศีลห้าเนี่ยหนุนสูงขึ้นสูงขึ้นถึงจนถึงว่าแปดเก้าสิบ นั่นนิพพานในศีลสิบ สามเณรเนี่ยนะศีลสิบเนี่ยนิพพานได้นะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรอก ศีลสิบนี่แหละนิพพานได้
อีกสองข้อจากแปดนี่คืออะไร
เขาเรียกว่าละสังโยชน์ได้สิบประการ
ครับ
นี่นิพพาน แต่ละสังโยชน์ได้ห้าประการคือพระ อนาคา อ่า พระสกิทาคาอนาคาแต่เป็นพระโสดาละสังโยชน์ได้สามประการนี่ท่านเรียกพระโสดา
ครับ
นั่น จิตดวงนี้เข้าตกกระแสพระนิพพานไม่ตกนรกอีกแน่นอนพระเจ้าบอกว่าเจ็ดชาติบรรลุธรรมเลย นั่น นี่นะจิตตกกระแสพระนิพพานแล้วเนี่ยพระโสดาเนี่ยไม่ลงนรกแน่นอน ละไม่ได้อย่างเดียวเรื่องกามมันอยากเสพกามอยู่มันว่าสวยงามอร่อยดีนั่น
โสดานี่นะ
อ่าโอ้กอดรัดพระเสียงโอ้สนุกสนานนะว่าเจ้าข้านะพระเจ้าพระเจ้า
ยังเป็นได้ขนาดยังเป็นได้ขนาดนั้นเหรอครับ
ฮะ
ขนาดโสดานี่นะ
อ่าก็ยังครองเรือนได้นะครับเป็นฆราวาส
โอ้ละไม่ได้แต่ความโลภมันมีความโกรธไม่มี ความหลงไม่มีพระโสดาเนี่ยนะไม่มีนะ บางคนเห็นว่าพระหลวงปู่หลวงตาอุ้ยสั่นละเป็นพระแล้วความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มี แต่เรื่องราคะละไม่ได้ ยังสวยงามเห็นเด็กโอ้โหมันน่ารัดฟัดเหวี่ยงนะ มันน่าทดสอบน่าลองนั่นเห็นไหมล่ะ
อืม
โสดานะฮะ
อ่า
ยังเป็นนะฮะ
ละไม่ได้โอ้ยมันละไม่ได้พุทธเจ้าจะบอก
ละยังไม่ได้
อืมนะ
นึกว่าจะบางไปเยอะ
ก็บางแล้ว
ฟังแล้วไงโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มี
แต่ก็ยังมีอยู่บ้าง
อิจฉาริษยาไม่มี
อืม
ละไม่ได้อย่างเดียวเรื่องกามราคะ มันเห็นทีไรละโอ้โห
งามแท้
<laughs>
เลียลิ้นเลียปากนู่นนะน้ำลายหกคิดดูใจเราละได้หรือยัง
อ๋อ
อืม
อืม ละได้ไหม
เยอะเลยครับ
โอ้ไม่เยอะแหละมานอนหงายผึ่งใส่ดูสิ
เอออยู่ได้ไหม
นอนหงายผึ่งใส่เดี๋ยวเนี่ยแหละโอ้โหตาลุกว้าวเลยแหละนั่นโอ้โหมันน่าสัมผัสนะนั่น
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ เรื่องจริงอยู่แต่เวลาเรา ไอ้
เจอของจริง
เวลาโน่นห่างไปสักเดือนสองเดือนหรือปีหนึ่งนั่นน่ะ
อ่า
อ๋อ
อ่าจะละได้ไหม ไอ้ทุกวันนี้มันล่ออยู่อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ล่อครั้งหนึ่งมันก็อิ่มแล้วมันก็ถอยไปสิ
อืม
นี่ไปสักเดือนสักปีโอ้โห พอคุณเลยสิ น้ำลายแล้วนอนคิดถึงแต่อย่างเดียวแหละนั่น
อ
ทนไหวไหมล่ะ
ทนไหวไหมล่ะ
ืม อืม
นั่นมันละไม่ได้
อืม
นะนี่แหละเป็นอย่างนั้นแหละ ลองพิจารณาดูสิ
ต้องตัดให้ต้องตัดให้ขาด
เออนี่ มันยังไม่ขาด
ต้องตัดต้องตัดให้ขาด
มันไม่ขาดมันไม่ขาด
เอาให้ขาดตะบั้นไปเลยสินะ